สวัสดีค่ะ คุณครูชาวลิต ดิฉัน นางสาวจิรัชยาบัวขาว เลขที่ สิบห้า ม ห้าทับสิบเอ็ด วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนาค่ะ มูลเหตุที่ทำให้เกิดศาสนานั้นมีมากมายหลายอย่าง แล้วแต่สภาพแวดล้อม จากที่ดิฉันได้ไปศึกษามาจากแหล่งหลายแหล่งแล้ว มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ความไม่รู้ ความไม่รู้ไม่เข้าใจในเหตุผลทางด้านดาราศาสตร์ ชีววิทยา และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ รอบๆตัวของคนสมัยก่อน เมื่อไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง จึงคิดว่ามีสิ่งที่เหนืออำนาจ เหนือมนุษย์ เหนือธรรมชาติ แล้วพากันบูชาบวงสรวงอ้อนวอนให้เมตตาปราณีเพื่อขอความปลอดภัยในชีวิต ความคิดลักษณะนี้ทำให้เกิดศาสนาขึ้นค่ะ และศาสนาของคนสมัยก่อน จึงมักจะมีมูลเหตุมาจากความไร้ความรู้เหตุผลค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มนุษย์สมัยก่อนคิดว่าเกิดจากเทพเจ้าค่ะ ข้อที่สองค่ะ ความกลัว ความไม่รู้เป็นสาเหตุทำให้เกิดความกลัว ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ไม่รู้ไม่เข้าใจในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนัก น้ำท่วม ฟ้าผ่า ความมืด ก็เกิดความกลัวค่ะ พร้อมกับเข้าใจไปว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนั้นจะต้องมีผู้มีฤทธิ์เดชดลบันดาลทำให้เกิดขึ้น จึงเกิดความเชื่อในเรื่องเทพเจ้าหรือเทวดาต่างๆ จึงคิดหาทางออกในรูปแบบของการกราบไหว้ค่ะ เพื่อไม่ให้เทพเจ้านั้นดลบันดาลภัยพิบัติแก่ตนเอง แต่ให้บันดาลความสุขสวัสดีมาให้ ความกลัวจึงเป็นมูลเหตุอย่างหนึ่งทำให้เกิดศาสนาขึ้นค่ะ สามค่ะ ความต้องการที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางใจเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการเป็นอย่างมาก เพราะสภาพแวดล้อมต่างๆของตนเองรู้สึกว่าจะไม่เป็นที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นภัยจากธรรมชาติ หรือความรู้สึกเช่น ความผิดหวัง ความกังวลใจ ทรมานใจ ความเจ็บ ความแก่ ความตายค่ะ ความพลัดพรากจากของรักของชอบ สิ่งเหล่านี้ทำให้มนุษย์ขาดความอบอุ่นทางจิตใจ จึงจำเป็นต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อให้ชีวิตยังคงมีความหวัง มีความหมาย ผู้ที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจได้ จะต้องมีอำนาจเหนือมนุษย์ธรรมดาได้แก่พระเจ้าหรือเทพเจ้าค่ะ มนุษย์จึงพากันบูชาเทพเจ้า เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าจิตใจปลอดโปร่งปลอดภัยและไม่ฟุ้งซ่านค่ะ สี่ ศาสนามาจากความเชื่อที่ผิดและความเชื่อที่บิดเบือนของมนุษย์ นักสังคมวิทยาบางส่วนมีความเชื่อว่าพระเจ้าและศาสนา เป็นผลมาจากประเพณีวัฒนธรรมเฉพาะของสังคมในยุคแรกเริ่ม ซึ่งรากฐานมันมาจากความเชื่อที่ผิดและความเชื่อที่บิดเบือนของมนุษย์ เมื่อมนุษย์ยุคแรกสัมผัสได้ถึงความพิเศษที่แปลกประหลาด ความตื่นเต้น ความหวาดสะพรึง ศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหนือธรรมชาติ จึงได้เข้ามาในความคิดของพวกเขาค่ะ ดิฉันขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ